มาค่ะ ใครทำกับข้าวไม่เป็นแต่อยากกินอาหารคลีนวันนี้หมิวพาทุกคนมาทำนะคะ ในการกินอาหารคลีนเนี่ยจริงๆแล้วทำง่ายมากๆเลย แค่เราต้องมองอาหารให้เป็นสารอาหารค่ะ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถกินคลีนได้ลดน้ำหนักได้ แล้วก็ได้สารอาหารครบค่ะสำหรับมือใหม่นะคะหมิวแนะนำไข่เลยค่ะ ให้เอาไข่มาทอดนะคะ แล้วก็เอาผักที่เราชอบไปลวกหมิวชอบกินผักบุ้งหมิวก็เลยเอาผักบุ้งไปลวกค่ะ แล้วก็เพิ่มด้วยขนมปังก็จะได้ทั้ง carb แล้วก็โปรตีนนะคะ ซึ่งเมนูนี้เป็นขนมปังไร้แป้งนะคะ ก็จะมีโปรตีนด้วยแล้วก็มีคาร์โบไฮเดรตด้วยค่ะ แต่ก็อยากกินอะไรแซ่บๆหมิวก็เลยเพิ่มในส่วนของน้ำจิ้มเข้าไปหมิวเลือกกินเป็นน้ำจิ้มข้าวมันไก่นะคะ แค่นี้เองเราก็จะได้สารอาหารครบทั้งคาร์โบไฮเดรตโปรตีนแล้วก็ไขมันนั่นเองค่ะ ไขมันก็จะได้จากทั้งไข่แดงแล้วก็ไข่ขาวนะคะ ส่วนโปรตีนก็จะได้จากไข่และขนมปัง และที่สำคัญไฟเบอร์ก็จะได้จากผัก แค่เรามองอาหารให้เป็นสารอาหาร เราก็จะลดน้ำหนักหรือว่าดูแลสุขภาพได้แบบมีความสุขไปตลอดเลยค่ะ ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้กันนะคะ แล้วทุกคนจะไม่เครียด happy นะคะ